ทำให้ผักแต่ละดิน ตามมาค่ะทุกคนตามมา
หู หู หู
ว้าว เฮ้ย มันมันก็ไม่ดำนะเนี่ย ถึงจะ
โอ้องค์พระไม่ดำ
ใช่ ลมลมฝนแรงแค่ไหน องค์พระพุทธรูปก็ขาวเหมือนเดิม
โอ้ สงบมากเนี่ยขอความสงบได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย พระมหาสักยมุนีศรี สรรเพชญพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเรามาไหว้ขอพรกันดีกว่า <laughs> ผ่อหน้าดูผ่อหน้า look at her face look at her face
นู่นนะเราจะขึ้นไปอ่ะเจ็ดร้อยสามสิบกว่าขั้น ยิ่งกว่าพิจิตรอีกอ่ะ ครั้งนี้เราจะไม่ตาย เชื่อว่าเราจะไม่ตาย เพราะว่าพิจิตรเราก็รอดมาแล้ว
โอ้โห อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสีสายตา เป็นนักบวชไม่มีศีลก็สิ้นดี
ทดสอบสายตา
ข้าราชการศีลไม่มีก็หยาบคาย น้องนบคิดว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวยหมายความว่าดังนี้ค่ะ
ฉันสวยค่ะ สวยนะคะ ถึงปากจะไม่มีสีแต่ฉันก็สวยค่ะ แต่สวยสวยสิบแตกไม่ไหวเด้อ
สวย สวย <laughs> สวยสิบแตก ดีนะไม่สวยตดแตกเนี่ย
เมื่อวานไง แต่เมื่อวานตอนไม่สิบแตกอีกฉันไม่คิดว่า
ครับ ตอนนี้ก็เป็น ทางขึ้นไปสักการะ
ถอดกุญแจกุญแจรถยังคะ
พระพุทธบาท
กำลัง เจอกับกุญแจรถด้วยสีฟ้า เอาสีแดงเอามาแล้ว
นี่ไหนวะ เอ ที เอ็ม มึงอะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เจอเอาแมสออกสิมันจะได้ไม่ออก
เอาแมสออก
มันจะได้แม่นี้
เออมึงไม่ฉลาดเลยเหนื่อยแล้วอ่ะ
แล้วกลัวแมสกูไว้ไหนวะ
เอออยู่นั่นแหละ
แมสหายไปอีกแล้วเออ
เอออยู่นี่อยู่นี่
หน้าเอ๋อมากเลยเมื่อกี้ อ่ะถ่ายรูปรวมตรงไหนอะแม่ฮะ
ตรงนี้แหละ ก่อนที่จะไม่ได้ถ่าย
เส้นทางอริยมรรคทางขึ้นพระพุทธบาทดอยโล้น
อือฮึ
เจ็ดร้อยสามสิบขั้นบันได ห้าร้อยสี่สิบหกเมตร
ตอนนี้เราถอดอะไรออกหมดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น
ไม่ถึงกิโลมันแค่ห้าร้อยเมตรเองไม่
บันได
เออไม่
ถึงกิโล
เจ็ดร้อย
ถึงกิโลไม่
เลย
สามสิบขั้น
ถึงกิโล ไม่ถึงกิโล
กูวิ่งคนละห้ากิโลกูยังไม่เห็นบ่นเลย
นะจ๊ะ ดู
แต่พวกมึงตอนเนี้ยกูขออย่างหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เป็น
สามคนละขวดก็
ประวัติพระพุทธบาทดอยโล้นนะครับ
ดอยตรง
เนี่ยบันไดตรงเนี้ย
อ่ะ local guide ไหนก็ได้
เราจะขึ้นไป
ไม่
local guide ไง
ไม่มีไกด์เจิมเป็นไกด์เลย
มันเป็นทางลาดชันแล้วจากนั้นมันก็
เดินขึ้นไปให้สุดถ้าถึงให้ได้ไป
คนไม่ขึ้นนี่เดินตุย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 ไปแล้ว
รอยพระพุทธบาทเนาะ โดยทางข้างด้านบนนะคะจะมี
กดไม่ขึ้น
มณฑปนะคะเอาไว้ครอบรอยพุทธบาทไว้เพื่อเป็นกันแดดกันลมกันฝนและข้างบนยอดเขาโน้นก็จะมีบ่อน้ำทิพย์นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเขาเชื่อว่าบ่อน้ำทิพย์จะสามารถช่วยรักษาโรคได้เด้อแล้วก็จะมีพระพุทธศาสนาอรหันต์เด้อศาลาอรหันต์เอาไว้พักกันเนาะแล้วก็ส่วนทิวทัศน์ข้างบนก็
อืม
จะเห็นว่ารอบๆอำเภอบ้านตากเลยเด้อสวยมากๆเลยนะคะ
อืม
ส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลา
ขึ้นไปก่อนเลย
เส้นทางอริยมรรคเด้อ อริยมรรคมีอะไรบ้างมรรคมีองค์แปด
มรรคมีองค์แปด
เรียนหรือยัง
สัมมาทิฏฐิ
<laughs> พอไปไปค่ะนี่คือทางของเรา
กิ๊กช่วยอาร์มถือน้ำหน่อยสิ
เออคนละขวดสองขวด
สักขวดหนึ่ง
ไปอีนั่นไปเลย เดี๋ยวก็ขึ้นไปเดี๋ยวก็ตาย กูเกินขึ้นไปแล้วเป็นลมอ่ะ
ก็เนี่ยไม่กูเกิดเป็นลมเลยกูจะว่าเป็นลมกลางแดดหน่อยกูก็แข็งแรง
กูเป็นตอนม กูเป็นตอน
ครับถ่ายไว้ครับ
นี่นะคะก็คือก้อนอิฐเด้อเขาบอกว่าใครที่ยกขึ้นไปถึงยอดเขาได้จะประสบความสำเร็จในด้านต่างๆก่อนจะยกเขาให้อธิษฐานแล้วก็ยกขึ้นไปนะคะอยากลองยกเวลามาแล้วสักครั้งหนึ่ง
ต่อ
มาไป
ถ้ากั้นหายใจเราจะเหนื่อยมาก จะเข้าปกติ
เอาเนี่ยถ่ายรูปตรงบันไดตรงนี้ก็สวยเนี่ยมาจะถ่ายให้
ตียังมาถึงยอดดอยเลยสวยมากเห็นไหม
โอ้โห
นี่เนี่ยวันนี้ประแดดเหมือนพี่กิตเลยเนาะเนาะ
โอ้
อืม กูบอกว่าวันนี้มันทำบุญบะมีแดดดีจ้ะ จ้องที่กว่าจ้องนะ
แค่ร้อยเมตรเองอะ
ได้ ไม่ก่อน
น้องนัทฉันมีอะไรจะให้เธอดู ครั้งแรกที่แคปเจอร์ขึ้นเขา เธอควรดีใจปรบมือสรรเสริญให้กับแคปเจอร์
แค่นี้พอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เอา
มึงจะอยู่กับใครอีเจ้ามึงกอยตังเปรี้ยวกับเปรี้ยว
เมื่อคุณจะได้
บอ
บอกอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว ร้อยห้าสิบเมตร กูยังจะตายไปไหนเนี่ยอีกนิดเดียวมึงก็พักให้หายเหนื่อยก่อน แหมทีนี้รีบกินเอาออกไปเลยแล้วก็กำของของมัน
เสร็จ
เอาบริการน้ำค่ะ
สภาพครึ่งทางแล้วเนาะ
เจอแล้ว สู้ๆ เนี่ยขึ้นมากันหนึ่ง
แล้วจะครึ่งทางพอ
เจอบอกครึ่งทางพอ
จะเป็นลมแล้วไปเถอะ
เจอเป็นลมแล้วครึ่งทางพอ ฮะ อ่ะ บรรยากาศสวยงามจ้า ถึงแล้ว สภาพ โอ้ขาสั่นขาสั่นขาสั่น
ขึ้นมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเด้อ ตอนนี้กี่โมงอะ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
โอ้ไม่เห็นไหมไม่นาน สาบานว่าจะตัดนะรอบเนี้ย
พี่จิตไงไหม
พี่จิตยังไม่ได้ตัด
มันยังไม่ได้รอบเนี้ย ลูกกะบาลูกกลับไปลูกจะไปตัดต่อวิดีโอ ลงขอให้ลูกเด่นดังปังรวยด้วยเถอะสาธุ
ถ้ารวยแล้ว
ถ้ารวยลูกจะมาปรับปรุงพัฒนาวัดที่นี่
จ้ะ
ให้ดีขึ้น แต่ลูกจะไม่สร้างกระเช้า
จ้ะ
ลูกขอบอก
สามสิบล้านต้องขอบายกันนะ ถ้าถ้าได้สามสิบล้านจะได้จะมาทำอันนี้บันได ราวใหม่ เอาที่มันบตกจะยะ
เรา เราสิบล้าน
ได้ทั้งสามสิบล้าน
เอ๊ะ
อืม
กระเช้าหกร้อยล้านมันอย่าง
โอ้กระเช้านี่ตั้งหกร้อยล้านอะ
มันจะให้ใครอีกบนบอกก่อน โอ้ยงานเนี่ย
เออได้เห็ดถอบมา
ห้องมัน
โอ้ยแกนใหญ่มากเลยอ่ะ
คือ
แบ่งเอาไปกินฮะ
โอ้บ่เอาไอ้
โอ้ไม่เอาอ่ะ
เอาเลยไปเลยแบ่งเอาไปกินเลย
โอ้โอ้บ่เอา
มันเป็นหาง
พอค่ะกิโลเท่าใดคะ
มันขายกิโลร้อยสาวแต่ว่าอันนี้เก็บมานี่เก็บเล่นเก็บหัวกันมัน
เก็บ
เก็บเล่น
อ๋อเก็บเล่น
เล่น
เก็บตรงไหนเนี่ยเราจะไปเก็บ
ชอบความว่าเก็บเล่ม
เนี่ยตามข้างตามข้างเทิมข้างดอยเนี่ย
น้องเก็บชอบใจแกว่ง
แกนใหญ่เนาะ
แบ่งไปเลยนะถูกมันนะ
เออบ่เอาบ่เอาบ่เอา
แบ่งไปเลย
มึงคนลองคบเล่นสแกนเลยเอง
ลงไปนี่เนี่ยก็เป็นดอยแห่ง
ค่ะไอ้มึงนะครับ
อืมเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาเราไม่ได้มองข้างทางเลยไง
กูบ่มองเลยล่ะคุณตั้งใจที่จะขึ้นมาอย่างเดียวหอบเฮ็ดเฮ็ด
อืม
ขอบคุณ
จ้ะ
ขอบคุณเจ้า
ค่ะ
แต่ว่าลงไปนี่อยู่ขวามือที่รูหินขวามือท่านระวังงูจงอางหน่อยนะ
ฮะ
งูจงอาง
อ้าวมีงูจงอางไปอีก
ตัวแล้วแข็งอยู่ตรงรูหินขวามือ
ฮะ
ไอ้ก็จะอูขึ้นเออ
อ้ายอ้ายโกหกปะเนี่ย
เอาขึ้นมาตะกี้กำลังจะลงไปคุ้ยเห็ดมันอยู่หั่นพอดีก็เลยบ่กล้าลงไป
โตตายแล้ว
น่ะ
แล้วน้องจะลงไปได้จะไดนะ
ได้มึงก็เล่นหรอกฮะ
ลงได้เราอยู่บนคันไดเราลงได้เอาพี่น้อง
เออมันจะขึ้นมาหูไปทำมึงเป็นอ่ะ
อ๋อไอ้ไม่ได้ลงคันไดนี้
อืมต้องเสาะข้างทาง
แล้วอันนี้ลงไปนี่ก็พอไปถึงตรงลุ่มนี่ก็ ลงซ้ายมือก็เข้าป่า
อ๋อ
ตามข้างไปหินข้างข้างของ
อืม
บ่แว่งเอาเมื่อกี้เนี่ย
บอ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 
มาขอบคุณค่ะ แล้วอีเจ้ากูจะโดนไหมนะ
กินขนมก่อน
นี่ฮาวตาจะฮาววอเจ้า
หวอดเจียวหวอดเจียว
วอเจ้าว่านั่นมันจื้อ
หวอดเจียวตู่ก้านยา หวอดชายลูกหวอดชาย
ว่าใจ ว่าใจเออแต่ทีนี้เนี่ย
ได้กลัวเลิน
หวอดใจไทยกว่าหวอดชื่ออันนั้นหวอดชื่อ
ว่าใจเอออันนี้อันนี้วัดอะไรอ่ะ
บาพระพุทธบาทลอยล้น
อ๋อ ดอยพระพุทธบาทดอยร้อนเช้าไหม
ดอยพระพุทธบาทดอยล้น no วัดพระพุทธบาทดอยล้น
วัดพระพุทธบาทดอยรถเราจะไปที่ไหนนะตั้งเหรียญใช่ไหม
ตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปที่มณฑป
เซียนใจเซียน
เซียนใจมณฑปพระพุทธบาทเบื้องขวาแอนพระหัตถ์เบื้องซ้าย
บ่ไหวแล้วอ่ะ มึงข่าวกู
เป็น
จัง
สวย และนี่คือ เอ้ยเจ้าชื่อ ไส้กัวเหลิน
หวอชื่อไทยกัวเหลิน หวอชงหลายจ้ายพันกระต่าย พันกระต่ายชื่อหวัดเจีย โอ้ย โอ้ย แกอือหือแกโอ้ย
กิ๊กดูวิวสิ
เนี่ยถ้ากูถ่ายตอนนี้กูว่าหน้ากูไม่ได้
ระดับกี่กะ
น้องข่าวกูสั้นอ่ะ
อ่านเขาให้ผู้หญิงเข้าไปได้เหรอนะ
เออ
อุ้ยเข้าได้
เมื่อคืนฉันอ่านเขาไม่ให้ผู้หญิงเข้า
เข้าได้ ฉันเข้าไปตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว
เอ้ยไม่รู้ว่าเออหรือว่าเขาไม่ให้ผู้หญิงตักน้ำวะ เออเขาไม่ให้ผู้หญิงตัก
เมื่อก่อนไม่เห็นมีน้ำเลย
เขาไม่ให้ผู้หญิงตักน้ำเพราะว่าถ้าผู้หญิงตักน้ำน้ำจะแห้ง
อันนี้เขาตั้งเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยอะ นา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 
อ๋อ เด่นนั่นน่ะ
นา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 ไม่ไหวอะ หมูระเบิด
ถ่ายรูปนะกาม
มาถ่ายมุมนี้ ตรงนี้ไม่สวยหรอกมาตรงนี้นี่
โอ้ตัวตัวมันสูงอ่ะ
Signature เธอไปตรงนู้น
โอ้ยบ๊าไป
ไปตรงนู้น
มันสูง
แต่ตรงนู้นเอาอ้อมไป
ค่ะกูสั่น
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย นู่นไม่ใช่ตรงนี้ข้างล่าง
ว้ากูก็เดินมาใกล้เนาะ
อืมดูดิ มาดูนกคุ้ม
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยบอบอ
มาบอได้จะแลกบอแกล้ง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอาร์มอาร์มบออาร์มอาร์ม
รู้ว่าเพื่อนกลัวมาบอได้มา มากระชั้นมามามา
เฮ้ยเฮ้ย
อยากพาไป ไม่ได้ลง
เฮ้ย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 พอแล้ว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 
มันไม่ตก อะไรวะอ่ะเข้าเธอก็เข้าไปดูในรุ่นไป ไป มาอันนี้มา
ฮ่า
อ่ะ
บอเอาแล้ว
เจ้าของวอล์กบอกเอานะคะ
อุ้ยมาถ่ายรูปมากาม
นบไปมาได้นบจะให้ นี่นะคะ นี่ก็คือ วิวของวัดพระพุทธบาทดอยโล้น นี่ถ่ายจาก นี่ถ่ายจากมณฑปเด้อ นี่นะคะ นี่คือบนดบ ตอนนี้เราอยู่บนดอยค่ะ บนดอยสูงที่สุดเลยก็ว่าได้ เราก็จะเห็นวิวทั้งหมด ของ กิ่งอำเภอบ้านตากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลท้องฟ้าเด้อ ดูนะคะ สวยมากค่ะ ข้างๆก็จะเป็นวิวล้อมรอบของภูเขานะคะ ใครสนใจสามารถมาเที่ยวได้เนาะ อยู่จังหวัดตากใกล้ๆกำแพงเพชรนี่เอง นะคะ เราขึ้นมาจากพระองค์ตรงนั้นนะคะ เราขึ้นดอยมา ระยะดอยมาประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ ไม่ถึง หกร้อย เมตรนะคะ แต่ก็คือความชันใช้ได้เลย
มือขาสั้นอ่ะ
แล้วเพื่อนก็ขาสั่นไปแล้วหนึ่งคนนะคะ เอาละ เอาละ นี่นะคะ ดูวิวได้เลย วู้ ไปเลยค่ะ สวยงามมาก มองจากมุมนี้นึกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ถ้าเราได้ยินเสียงอย่างเงี้ยเราแปลว่าเรากำลังได้บุญ ไม่รู้ฉันก็
สวยอ่ะ
ตายแล้วใครจะไปคิดมาว่าเราจะสูงขนาดนี้เห็นไหมทุกคนตอนแรกเราอยู่ที่ตรงนู้นน่ะ องค์พระ ศากยมุนีอ่ะ โอ้ย เยคนนี้ก็ไม่กลัวอะไรเลย
อยากลงตรงนั้นไม่มีใครไปฉันให้ฉันไปถ่ายมา
มันเป็นความยังไงแล้วนะฮะ
ไปดูสิมา
โอ้ยบอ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 
มา
บอกไปบอกไปบอกไป
ดูให้ ไม่มีใครไปกับกูสักคน
บอ
ค่ะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะลงไปตรงนู้นเนาะ เรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาท ตรงนี้ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ อันนี้พระพุทธบาทเบื้องขวา ส่วนด้านนั้นก็จะเป็นรอยพระหัตถ์เบื้องซ้าย มีความเชื่อว่ากันว่าถ้าหากตั้งเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทสองบาทสิบบาทห้าบาท อธิษฐานก่อนตั้งนะคะ เรื่องนั้นก็จะทำเป็นอะไรนะ ความจริงจะเป็นเรื่องจริงถ้าเราตั้งได้โดยไม่ล้ม เออ เขาว่าอย่างนี้ ไม่เชื่อนะคะ เราก็ดูเศษซากเหรียญเนาะ ก็มีอยู่เด้อที่เขามาแอบตั้งกัน ตอนแรกมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ได้ถูกแม่บ้านของที่นี่ทำความสะอาดไปแล้วบ้างนะคะ ซึ่งการเดินทางขึ้นมาก็ ไม่ยากเลยเนาะ สนุกด้วย เพื่อนก็ดูจะ
เนาะ
enjoy นะคะ เพื่อนไม่กลัวค่ะ
feeling เป็นแบบไหนจ๊ะ
<laughs> เพื่อนไม่กลัว เพื่อนดู enjoy เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะลงไปข้างล่างให้ เพื่อนดูเนาะ
แอมมันบอกว่าเลยนี่
มันไม่ได้มีอะไรเราเดินได้นะคะ แต่ขออย่างเดียวเนาะ ความปลอดภัยคือเราอย่าพยายามอย่าวิ่งหรือว่าอย่าเล่นกันระหว่างลงนะคะ นี่ก็จะเป็นทางลงเด้อ
ว่าไหม มันเกิดปีว่าว่าจะได้เนี่ย ปีนเขาเก่งไม่แข็ง
นี่ก็จะเป็นแบบทางที่เขามากันเด้อ ส่วนใหญ่สายพวกอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ยูทง ยูทูบ ทำวอล์กเขาก็จะลงมาถ่ายรูปตรงนี้กันได้รูปไปเยอะมาก ตรงนั้นสวยนะคะ เราเดินมาได้นิดหน่อยนะคะ เพื่อนอยู่ตรงนู้นเนาะ เราลงมาได้นิดนึงนะคะ เพื่อนอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้เราก็จะใกล้มาอีกนิดนึง ไม่ได้สูงมากนะคะ ตอนลงเราก็ดูเนาะว่าแบบทางไหนนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้น่ากลัวมาก สังเกตนะคะ เขาจะมีการตั้งหินเนาะ ตั้งหินเหมือนของเกาหลีเลย ซึ่งคนเกาหลีน่าจะเชื่อว่าอธิษฐานขอให้โชคดีและอวยพรให้คนนั้นคนนี้กันตั้งหิน ฉันก็ไม่รู้อะไรมากเนาะ เดี๋ยวไปเสิร์ชข้อมูลดู ว้าว ถ้าตรงนี้ได้ก็คือเลิศนะคะ เราก็จะมาถึงตรงนี้พอ เราไม่ไปถึงที่อื่นนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นเขามาถ่ายรูปกันก็เป็น signature แต่รวมๆก็คือบรรยากาศตรงนี้ดี ลมค่อนข้างที่จะเย็นมากนะคะ ลมพัดตลอดเวลา ทีนี่คือกรรมวิธีในการโชว์ตั้งเหรียญเสี่ยงดวงเสี่ยงทายเนาะ กุศโลบายก็จะมีกติกาบอกไว้ว่า แต่ที่นี่ไม่มีเขียนนะคะ อันนี้ก็คือปากต่อปากเนาะ ก็คือก่อนเราจะทำการตั้งเหรียญใดๆลงไปในรอยพระพุทธบาทนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานถามขอเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ ถ้าหากเป็นจริงขอให้ตั้งเหรียญได้ และดิฉันกับเพื่อนสาวนะคะ ก็ได้ทำการตั้งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปรากฏว่าตั้งได้ <laughs> ส่วนเพื่อนสาวฉันอีกหนึ่งคนนะคะกำลังทำการพยายามนะคะ
ตัดว่า
ตอนนี้ จะพยายามเอาแน่เอานอน
จะถึงองค์ติ
จะทำไม่ได้ จะพยายามตั้งเหรียญแห่งปณิธานของเขาให้จงได้นะคะ เรามาช่วยกันลุ้นดีกว่าค่ะ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น <laughs> พยายามเข้าไปค่ะ และในที่สุดนะคะ สามเหรียญผ่านไปเพื่อนดิฉันสามารถทำได้ นี่นะคะ เขาได้มาทำการเสี่ยงทายต่อหน้ารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะคะ ตั้งได้แล้วค่ะคุณแม่ ฉันดีใจ
ได้แล้วจ้า ฉันก็เออฉันก็ดีใจ
เหรียญที่สามเป็นความภาคภูมิใจนะคะ
ถึงแม้ว่าฉันต้องพยายามยกลงสามถึงสามครั้ง
โอเคค่ะ หากเราขอนะคะ ก็เราดูความสำเร็จที่เรามาเสี่ยงทายนะ ว่าจะเป็นจริง หรือไม่จริงเพื่อนดิฉันจะถูกหวยสามสิบล้านหรือไม่ก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ เพื่อนจะสร้างกระเช้า
ไม่ใช่ เนรมิตแสดงว่าไอ้หมูนี้ได้น้ำมนต์ไปแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เออเขาลงกันไปแล้วอะ
แล้วทำไมเราไม่ขอน้ำมนต์เขาอะค่ะ
เขาลงไปแล้วเหรอ
เราก็ไม่มีเรารู้ว่าเขาอยู่ข้างบนอยู่เขาอาจจะอยู่ข้างบนอยู่ก็ได้
ฉันอยู่ข้างบน ฉันไม่ขึ้นไปดูข้างบน
เนี่ยเธอนั่งตรงนี้ไม่ได้หรอ
จะถ่ายเอาเชิญเชิญเชิญ
มาเอาจ้องมา
เอาคนถ่ายสิวะต้องถ่ายสิ
อ่ะแล้วก็มือถือใครถ่ายอ่ะมือถือนบเหรอมือถือนบก็ได้นะแต่ว่ามือถือกิ๊กสวยกว่า
อ๋อ บ่ได้ มันต้องถ่ายนะคนถ่ายต้องใส่เกาะนี่เอ้า
เออเออเอออ่ะ
ตายนบถ่ายรูป
เอา
ฉันจะถ่ายฟุต
แต่แอมก็ถ่ายสวยนะ
อืมนบสวยกว่าโว้ย
แป๊บนึงยังไงวะ
เดี๋ยวแล้วฮอน
นี่นะคะ ก็มาถ่ายเก็บฟุต อ่ะ ระหว่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะบรรยากาศดีนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากอุ้ย
อย่ามอง ไปค่ะ
อ่ะสวยบรรยากาศสวย ข้างหลังนางสวยนะ ได้อยู่นะ
เออเออสวยสวย
ไปนะไป มาอยู่ตรงนี้ ไปนะ ถ้ากดเสียงชัตเตอร์อะ
ทำไมเนเน่มาบ่อยจัง เอามามาฉันถือฉันถือเองมา
ตรงไหนคะตรงไหนคะ เพื่อนค่ะ
โอ้ยขอโทษขอโทษเมื่อกี้จังอะไร
กันกันกล้องกันกล้องให้นะคะ เพื่อนจะเก็บฟุตไปอธิบายทางไปค่ะ
อืม
เจ้าชื่อเจ้าชื่อคืออะไร
บอกก็บอกแล้ว
มันอย่างวะตะกี้มันยังโละละจีนโละละอยู่เลย
คือตอนนี้นะคะ เราจะมาถ่ายรูปตรงวิวตรงนี้
ตุ้ย
วิวตรงนี้มันจะเป็น นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
อ้าวตายเป็นสุขอ่ะเพื่อนอย่าพึ่งนะ ยังไม่พร้อม
มึงกูกลัวอ่ะ
อุ้ยนี่ไงกูเห็นเขามาถ่ายตรงนี้กันตรงนี้
โอ้เอาไปกิ๊กถ่ายไป
เนี่ยอย่างเงี้ยเขานั่งอย่างเงี้ยทางเงี้ยเขาไม่ใช่ เขานั่งถ่ายอย่างเงี้ย
โอ้สูงขนาดนั้นแม่อีนกกลัวไม่ไหวแล้ว อ่ะ
โอ้ยวิวดีลม
หนึ่ง
โอ้โอ้
พัดดี
หนึ่งสอง
โอ้โอ้แต่ลมปิวลมปิวลมปิวแม่ลมปิว
หนึ่งสองสามหันหน้ามาจ้า
โอ้ย เจ้า I'm coming back
เป็นไออัมจากตกกระไดแน่ขมำนั้นระวัง
<laughs>
ที่อยู่ข้างบนคลาย
กิ๊กอยู่ข้างบน <laughs> ยังไม่โดนใคร เธอเป็นยังไงบ้างจะเอาบุญมาฝากสาธุแล้ว
โอ้ยเจ้ากูขึ้นไปกูไปถึงคุณเนาะ
เจอเอาบุญมาฝากสาธุแล้วสาธุพูดว่าสา
สาธุเก้าเก้า
พูดว่าสาธุ
สาธุเออ
เออ รับบุญไปแล้ว
อีกิ๊ก รับบุญทางบลูทูธเหรอ
ไม่ก็เขาบอกว่าเวลาแบบ
เนี่ย
ใครที่เขาบอกว่าเอาบุญมาฝากอย่างเงี้ยแล้วกดแล้วสาธุอย่างเงี้ยบุญก็จะได้ไปส่งส่งถึงเหมือนกัน
ในที่สุดกูก็บรรลุอีเจอ
บรรลุเลย
น็อกไหม โอ้ย
นิพพานคือ
ความสุข
ความสุข
ความสุขปะล่ะ
ใครคนขึ้นมาเยอะไหมเจ้า
มึงกูทางขึ้นทางไปที่แกเห็นนั่นแหละ
เจอคน
มันเป็นสะดุ้งเหมือนกันทุกคน
เออเขาสะดุ้งเธอกัน
มึงบอกว่าไอ้นั้นถืออย่าถือหินไปพ่อเป็นพ่อ
ไอคนนั้นคือ
ตรวจบ่เห็นหึ
เขาเอาหินขึ้นไปด้วย
อ่ะกูเห็นกูนึกว่าเห็นก็กูไม่รู้จริงๆกูเอาเห็นถุงอ่ะหินแล้วมั้งช่างแม่งก็ แล้วเขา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 ถึงตรงนี้เขาก็ลุยป่าไปหาเห็นเลย
อ๋อเขาขึ้นไปเลยเหรอ
อ๋อเขาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เออเขาเดินลงไป
โอ้ตายสุดยอดตัวอ้าย
เขาเดินลงเขาเขาเดินลงเขาเขาเขาไม่เดินลงเขาเดินฝั่งนี้ลงลงไปหาเห็ดไปด้วย
แล้วเขาบอกไว้ว่ามีงูอะ เออดีแล้ว
เออดีแล้วไม่เจองูรัดอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อีกสักแป๊บคลาย
เป็นจะได้เพราะอากาศดีไหม
ดี ลง
คนขึ้นมาเขาบอก อุ้ยอีนะ
อือฮะบอก
เขาบอกว่าหนูหนูไม่ไปต่อแล้วลูกเหรอ
อืมเขาบอกเขาถามมัน
หนูไม่ไหวแล้วค่ะพี่หนูไม่ไหวแล้ว
หนูบอก เชิญทำนี่เลยเชิญเลยค่ะ
<laughs>
ก็บอกเชิญเลยค่ะใครไหนก็ไปเชิญเลยค่ะ
เพื่อนหนูรออยู่ข้างบนแล้ว
ถูก